นี่
กล้องมาถ่ายรูปหน่อยสิ
ใจเด็ดมาก <chuckles>
ไม่เขา
โอ้ยกิ่งนี้
จานก็ถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวเขาส่งมาให้
อืมนี่ครับ
บางคนอะใบเต็มไม่กล้าเอาออกโอ้
อันนี้ใบไม่มีละใบโกนละ
อืมครับ เพราะต้นโตเนี่ยมันมันจะมีปัญหาเนี่ยตรงตรงแง้ม
เนี่ย ต้องต้องเอาเลื่อยมา ต้องเอาเลื่อยมา
อ่า อันนี้ขอขอนี่ได้ไหมอ่ะเนี่ยนี่นะ
เอางามเลยนะ
อันนี้ครับเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยได้ อย่างเงี้ยดึงได้ แล้วก็
เอาเลยนะ
อันนี้ขออ่าครับเฉียงเฉียงหน่อยนะครับ
โอ้ย มันชัก
อ่า
ต้องเอาเลื่อยมา
อ่า คราวนี้เดือนมิถุพฤษภามิถุนากรกฎาเราเดี๋ยวมาดูกิ่งนี้
อืม
<chuckles> ขอสองเดือนแล้วมาดูกิ่งนี้
เพราะว่าไอ้ประธานเนี่ย ประธานเนี่ย เล็กลงเล็กลง
อ่ามันเล็กลงครับปกติประธานต้องเป็นลำเทียน
ก็เลย
ต้องเป็นลำเทียน แต่เนี้ยเราคุมยอดแล้วเราก็ตัดนี้ละเดี๋ยวอีก
เลยโดนริบอำนาจ
พฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยเดี๋ยวคอยดูมันจะไล่ไล่นี่เลยครับ
ครับเดี๋ยว
มันจะไล่ไล่นี่เลย
เดี๋ยวลองวัดข้อข้อไว้แล้วก็แล้วก็ห้อยไว้
อ่าใช่ใช่ แล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวจะกลายเป็นเล็กไปเลยนะเพราะตรงนี้มันจะใหญ่แทน เนี่ยแล้วตรงนี้ ส่วนตรงเนี้ยถ้าไม่มีกิ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฉีดสามารถทำกิ่งเพิ่มได้ครับ ฝั่งฝั่งฝั่ง
จริงๆอ่ะ
ได้
เอาเจซีหนึ่ง
ต้นใหญ่ๆเรายังทำมาทั้งนั้นเลยครับ
เหรอ
นี่ก็ฝังไว้
ต้นต้นใหญ่ยังได้เลย
ต้นใหญ่ที่ว่าแก่ๆเราก็ทำมาทั้งนั้นครับ
ฉีดอะไรน่ะ
ฉีดเจซีโกหนึ่งครับ
เจซีหนึ่ง
เพราะมันมีตาอยู่แล้ว พวกนี้มีตาอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าออกมาเราก็เลี้ยงเขาหน่อย
อืม
อ่า เลี้ยงเขาหน่อย
ที่ทิมออกข้างๆนะ
เอามันมันปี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 
เนี่ยอย่างเงี้ยครับ
แบบนี้นะ
ถ้าเราเลี้ยงมันก็เป็นกิ่งครับ
อืม
เนี่ยแบบเนี้ย
อืม
อ่า เนี่ย ถ้าเลี้ยงเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีฝั่งนี้ใช่ไหมเราก็เลี้ยงได้
อืม
ออกเยอะด้วย
อ่า
กำลังออกโอ้ยเต็มเลยนะ
เนี่ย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 สวยแล้ว เนี่ยฉัดตรงเนี้ยได้ ข้างบนโอเคอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเป็นอย่างนี้
นี่
เดี๋ยวก็เอาออกหมดอ่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้พอดีนะ
อืม
อ่ะแล้วทำไม
เดี๋ยวลองวัดเส้นรอบวงไว้ไง
อ่า วัดไปเลย
แล้วเชือกเนี่ยห้อยไว้ตรงนี้เลย แล้วต่อไปก็เดี๋ยวก็มาวัด
อืม
เอ้า